รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัท TPI จำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะ ดิฉันไข่มุก ชุติมาดุรงเดชเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงปัญญาสร้างสุขในช่วงนี้นะคะ เราจะสนทนาธรรมกันเรื่องเนื้อคู่ค่ะ หลากหลายคนนะคะ อยากทราบวิธีการเลือกเนื้อคู่ที่ดีนะคะ หรือว่าเนื้อคู่ที่จะเป็นคู่บุญบารมีของเรานะคะ หรือว่าหลากหลายคนนะคะ อยากจะทราบเคล็ดลับนะคะ เกี่ยวกับการรักษาคู่ครองของเรานะคะ ให้อยู่รอดปลอดภัยนะคะ ตราบชั่วฟ้าดินสลายต้องฟังเทปนี้เลยนะคะ ในช่วงปัญญาสร้างสุขค่ะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 wat praram9 กาญจนาภิเษกค่ะ และวันนี้นะคะช่วงสนทนาธรรมเช่นเคยค่ะ เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ จากท่านพระเดชพระคุณ พระราชยานกวี หรือท่านปิยโสภณมาให้ความรู้ให้สติปัญญากับเราค่ะ กราบนมัสการท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
ท่านเจ้าคุณเจ้าค่ะสำหรับเทปนี้เจ้าค่ะ เราจะคุยกันเรื่องเนื้อคู่ ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมีคำแนะนำกับ พุทธศาสนิกชนอย่างไรบ้างเจ้าค่ะในการเลือกเนื้อคู่
เนื้อคู่ก็ต้องเริ่มต้นว่า จะคู่กับอะไร จะเอาเนื้อแล้วเอากระดูก
เอ้าแปลว่าอะไรเจ้าค่ะ
เขามีคำพูดเล่นๆนะเนื้อคู่กระดูกคู่หมายก็ว่า คู่ทุกข์คู่ยาก
อ๋อ
คู่กรรมคู่เวร คู่บุญบารมีอะไรเงี้ยนะคนโบราณก็พูด
คู่กรรมคู่เวรฟังดูไม่ค่อยดีเลยเจ้าค่ะ
<laughs> คู่กรรมคู่เวร
คู่บุญบารมีน่าจะดีใช่ไหมคะ
คู่บุญบารมี ส่งเสริมสนับสนุนกันบางคนแต่งงานกันฆ่ากันตายก็มี เป็นฆาตกรก็มี
ไว้ ค่ะ
บางคนแต่งงานเพราะว่า ยาพิษ ที่มันอยู่ในใจเนี่ย มันทำให้ตระกูลทั้งตระกูลพังทลายก็มี เพราะฉะนั้นคำว่าเนื้อคู่เนี่ยมันเป็นเรื่องของการเสี่ยงทายพอสมควรเนื่องจากว่ามันระยะยาว
ค่ะ
มันไม่ได้อยู่กันแค่วันสองวัน
ค่ะ
และมันอยู่ติดกันคนเนี่ยอยู่ติดกัน
ค่ะ
หลวงพ่อกำลังพูดถึงครอบครัวสามีภรรยา
ค่ะ
ที่จะเป็นคู่บุญบารมีเนี่ย มันจะต้องศีลเสมอกันนะศีลเสมอกันปั๊บสติปัญญาวิชาความรู้
ค่ะ
วงตระกูล หรือว่าทัศนคติ ที่มนุษย์มอง ไม่ใช่ว่าภรรยามองอย่างหนึ่งสามีมองอย่างหนึ่ง
อืม
เช่นบางทีก็ขัดแย้งกันเรื่องการเมือง บางทีก็ขัดแย้งกันด้านการศาสนา หรือ ภาษา
อืม
สิ่งเหล่านี้ วัฒนธรรมประเพณีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันเนี่ย มันจะทำให้คนที่เป็นเนื้อคู่กันเนี่ย ไม่เข้าใจ แต่ถ้าเข้าใจ คนไทยก็ไปแต่งงานกับฝรั่งฝรั่งก็มาเอาคนไทยเพราะอะไรเพราะเข้าใจ
โอ้ keyword อีกแล้วคุณผู้ชมคะ
<laughs>
เราต้อง พยายามทำความเข้าใจนะคะถ้าเราเข้าใจเราจะเกิดอะไรขึ้นคะ
พอเข้าใจปั๊บก็ มีหลักการง่ายๆว่า เป็นเนื้อคู่กันแล้วเนี่ยอย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่
อืม
แล้วก็อย่าพูดเรื่องเดิมๆซ้ำซากจนกระทั่งน่าเบื่อหน่าย
อืม
น่าเบื่อหน่าย
เหมือนไปอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ไข่มุกมา
<laughs> แม่เล็กฟังดูให้ดีนะ <laughs> อย่าทำอะไรที่ คิดว่าคนอื่นเขาจะเข้าใจ โดยที่ไม่ต้องอธิบาย
<laughs> โอ้ดีมากเลยเจ้าค่ะ
เช่น ก็นึกว่าเธอจะเข้าใจอ้าว
ใช่ค่ะ
ก็ฉันไม่เข้าใจอ่ะ <laughs> ไอเนี่ยคนทะเลาะกันเยอะตีความผิดพลาดไปหมดเลย
ตีความไป ค่ะ
ก็ฉันไม่เข้าใจทำไมเธอไม่บอกฉันไม่อธิบายฉันน่ะเห็นไห้มมันมาแล้ว
โอ
เพราะฉะนั้น
มีหลายข้อแล้วนะคะ
เราอย่าคิดว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเข้าใจ
อือหือ
เขาเข้าใจดี
อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่อย่าพูดเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆอย่าต้องอธิบายใช่ไหมคะ
<laughs> อย่าคิดว่า
อย่าคิดว่าคนอื่นจะเข้าใจฉัน
คนอื่นจะเข้าใจเนี่ย โดยที่ไม่อธิบาย
โดยที่ไม่ได้อธิบาย
<laughs> เคยมีไหม
นะคะ
ชีวิตไข่มุกอ่ะ
มี
<laughs> มีหมดเลย
มีเรื่องในครอบครัวค่ะอย่างเช่นมุกบอกว่าน้องชายบอกว่ามิก มาคุยกันหน่อยเรื่องนี้มิกบอกว่าไม่ได้ ไม่เอาพี่มุกทำไปเลยพี่มุกนั่งร้องไห้แบบ เวลานิดเดียวทำไมไม่คุย อ๋อบอกลืมบอกไปต้องรีบไปหาหมอ
น่าเห็นไหมไม่อธิบาย
ค่ะไม่อธิบาย
แต่พอไปหาหมอ
พออธิบายอ่ะโอเค
เราเข้าใจแล้ว
เข้าใจละ
นี่แหละคือจุดพลาดของมนุษย์ แล้วก็จุดทำลายเนื้อคู่หรือว่าชีวิตคู่เนี่ยอีกอันหนึ่งก็คือหางเสียง
ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่หางตานะ
ใช่ค่ะ <laughs> เสียงไปก่อนตา
หางเสียงนะ น้ำเสียงสุดท้าย <laughs> ตอนสุดท้ายเช่นบางคนเนี่ยบางคนพูดดีมาทั้งหมดเลยได้เหตุผลดีแต่มันมีประโยคสุดท้าย
<laughs>
ประโยคสุดท้ายหางเสียงที่มันบ่งบอกว่าคุณไม่จริงใจหรอกอะไรเงี้ยนะมันจะมี
ค่ะ
หรือว่าคุณดูถูกฉันคุณเอาเปรียบฉันมันจะมีตวัดแวบทีหนึ่งเนี่ยได้เรื่อง
ตวัดแวบใช่ไหมคะ
<laughs> หางเสียงตวัดแวบื
อ ม
แล้วก็หางตาก็มาอีก <laughs> เนี่ยอย่างนี้เป็นต้น
<laughs> คือท่านเจ้าคุณกำลังบอกว่าถ้าเราเนี่ยรู้สึกแบบว่าหงุดหงิดกับคนเดือคู่ของเรา <laughs> เราก็ควรจะคุยกับเขาดีๆใช่ไหมคะว่าทำไมฉันหงุดหงิดเธอเพราะอะไรแต่ว่าไม่ควรจะแบบฉันหงุดหงิดเธอนะ
ใช่ใช่
<laughs> ไม่ต้องใส่ inner เข้าไป
ใช่ฮะ
<laughs> คุยกันดีๆไม่มีหางเสียงนะคะโอ้โหหลายข้อมากเลย
ใช่ฮะ เรื่องเนื้อคู่เนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มากนะบางคนเนี่ย
อืม
ลูกชาย เอาแฟนเข้าบ้าน พ่อแม่ก็เกรงใจแฟนไม่ได้แต่งงานกัน
ค่ะ
เกรงใจลูกเกรงใจแฟน
ค่ะ
อึดอัดกันทั้งหมู่บ้านไอ้ทั้งครอบครัว
ค่ะ
อ้าวตายแล้ว ยังไงกันเนี่ยไม่คุยกันนึกว่าเข้าใจแล้วไอ้ความเกรงใจบางครั้งบางทีเนี่ย
อืม
ทำให้ไม่กล้าพูดในสิ่งที่ควรจะพูด
โอ้โห ท่านเจ้าคุณ
ความเกรงใจเป็นสมบัติผู้ดีนะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก
ใช่ค่ะ
แต่บางครั้งบางทีนี่เกรงใจจนกระทั่งเรื่องมันเลยเถิดไป
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นบางอย่างก็ไม่ต้องเกรงใจเพราะว่ามันเป็นผลเสีย
ค่ะ
บอกว่าลูกยังไม่แต่งงานอย่าเพิ่งเอา แฟนเข้าบ้านนะ
ค่ะ
ให้ถูกต้องตามประเพณี
แล้วก็คุยกันดีๆอื
คุยกันดีๆแล้วก็ต้องพามาคุยกับคุณพ่อคุณแม่พาพ่อแม่เข้ามา
ม ค่ะ
แล้วอธิบายว่าคืออะไรเขาจะได้คุยกันว่าอันนี้ยังไม่ใช่เวลาที่สมควรนะ
ค่ะ
แต่บางคนเนี่ยเกรงใจลูกชาย
ค่ะ
เกรงใจลูกชายอ้าวหนักเข้าไปเลยทีนี้
ค่ะ
ไม่ได้อยู่คนเดียว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางครั้งบางทีเนี่ยเนื้อคู่ จะมั่นคงหรือไม่มั่นคงเนี่ยมันมีองค์ประกอบเยอะมากเลย บางทีเดินไป เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้แต่งงานกับพ่อแม่ของผู้หญิงเขาแต่งงานกับผู้หญิง
โอ้โฮ
<laughs> เพราะฉะนั้นเขาไม่สนผู้ชายบางคนอะไรเงี้ยนะ
อื
ก็ไปเลย
ม
บางคนก็ฉันแต่งงานกับแฟนฉัน จะไม่ได้แต่งงานกับพ่อแม่ของแฟนฉัน วิธีคิดแบบนี้อันตราย อันตรายมาก เราไม่ได้อยู่ในโลกนี้ไม่ใช่ว่าแต่งงานเสร็จบินไปอยู่ที่เกาะใดเกาะหนึ่งคนเดียวแล้วไม่เกี่ยวข้องเลยมนุษย์เป็นสิ่งที่มีจิตวิญญาณ
ค่ะ ค่ะ
มนุษย์เป็นสิ่งที่มีจิตใจ
ค่ะ
ไม่ใช่ต้นไม้ใบหญ้า
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณของมนุษย์เนี่ยมันมีองค์ประกอบเยอะมากในการที่จะเป็นเนื้อคู่กัน
อืม
นี่ข้อที่สำคัญ
รักษาน้ำใจของคนรอบข้างเนื้อคู่เราก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สามารถทำให้เราอยู่หรือเราไปก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
อืม
แล้วก็ มีอันหนึ่งที่
ค่ะ
ผู้สูงอายุท่านหนึ่งเล่าให้ฟัง สามีเขาเสียสามีเสียเนี่ย
ค่ะ
คุณแม่ก็มีชีวิตอยู่ เขาก็มาเล่าให้ฟังบอกดิฉันเนี่ยประทับใจ คุณพ่อที่เสียเนี่ยมาก รู้หรือเปล่าว่าประทับใจเรื่องอะไร
ค่ะ
ประทับใจว่าคุณพ่อเนี่ยจะเป็นคนแต่งตัวคนสุดท้าย เขาจะดูว่าคุณแม่
อืม
แต่งตัวใส่เสื้อสีอะไร
สีอะไร
<laughs> เขาก็จะแอบแอบมองอย่างนั้นแหละจะไม่ได้บอก ฉันแต่งตัวสีนี้นะแล้วเธอต้องแต่งสีเหมือนฉันนะไม่ แต่ว่าเขาแอบดู
น่ารักจัง
เขาแอบดูอ๋อคุณแม่สีนี้เขาก็จะเดินไปเลย
ค่ะ อ
<laughs> หยิบมาให้เข้ากัน
ืมค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นไอ้ความประทับใจในหลายๆเรื่อง ที่ เป็นสิ่งเล็กน้อยแต่มันยิ่งใหญ่ ความรักเนี่ยคือสิ่งเล็กน้อยที่ยิ่งใหญ่
นี่ โอ้โห คุณท่านเจ้าคุณค่ะ ล้ำลึกในชีวิตทุกๆตอนเลย สิ่งเล็กๆในชีวิตรายละเอียดเล็กๆในชีวิตคุณผู้ชมคะมันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะไข่มุกฟังแล้วไข่มุกยังประทับใจเลยท่านเจ้าคุณคะโอ้โหถ้าเนื้อคู่ของฉันนะให้ฉันแต่งตัวก่อนแล้วดูวันนี้ฉันใส่สีเหลืองแล้วเธอจะใส่สีเหลืองตามโอ้น่ารัก
เออใช่ น่ารักมาก
น่ารักมาก
<laughs> มีคนคนหนึ่งเขามาเล่าให้ฟัง เขาต้องหย่า ยังไม่นี่เลยนะเขาต้องหย่า ทำไมต้องหย่าล่ะคุณโยมเพราะว่า
หม้อข้าวยังไม่ดำเลยใช่ไหมคะ
หม้อข้าวยังไม่ดำ ปรากฏว่า ตอนก่อนแต่งงานเนี่ยก็อยู่คนละบ้านพอแต่งงานปั๊บเนี่ย เป็นสามีภรรยากัน ปรากฏว่าผู้ชายเนี่ย กรนเสียงดังมาก จนกระทั่ง ผู้หญิงเป็นโรค เขาบอกว่าเขาเป็นโรคเลยนะคือนอนไม่หลับมาเป็นปี นอนไม่หลับเลย
ต้องเธอถึงต้องหย่าเลยเหรอคะ
ต้องหย่า
นอนกันคนละห้องไม่ได้เหรอคะ
แล้วไปทำเขาไปแก้ไข ไม่ทราบเหมือนกันเขาต้องหย่าเลยอาจจะมีสาเหตุอื่นอีกเราก็ไม่รู้
อ๋อ อันนี้คือเป็นตัวอย่างของสิ่งเล็กๆที่ยิ่งใหญ่
สิ่งเล็กๆที่มันยิ่งใหญ่
ใช่ไหมคะ
ความรักบางทีมันก็รักอยู
อ่ืม
แต่ว่า มันแก้ไขไม่ได้มันก็จะประทุษร้ายสุขภาพในอนาคตได้
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะฉะนั้นเนี่ย ท่านเจ้าคุณกำลังบอกว่าให้เราทุกคน
บุคลิกลักษณะ ก็สำคัญมาก
ไป ค่ะ
ต้องหมายว่าต้องศึกษาซึ่งกันและกันว่าบุคลิกลักษณะระยะยาวนี่บุคลิกภาพนิสัย
ไปค่ะ
สำคัญกว่าสิ่งอื่นใดทั้งสิ้นที่จะเป็นเนื้อคู่กัน
เหรอคะ อ
นิสัยเข้ากันนิสัย
ืม
ไม่เข้ากันตัวนี้จะมีความสำคัญยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทอง
ค่ะ
รูปร่างหน้าตาหรือ กิริยามารยาทเนี่ยมันสำคัญมากๆเลย
ค่ะ
หลวงพ่อเคยเห็นคนไม่น้อยทีเดียวท
ค่ะ
ี่แต่งงานไปแล้วเป็นเนื้อคู่กัน ได้ระยะหนึ่ง แต่ว่า ต้องแยกทางกันไม่ว่าจะเป็นดาราภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปนักธุรกิจ
ค่ะ
นี่เป็นเพราะว่า ไม่ศึกษานิสัยกัน ให้ชัดเจน มันมาออกลายตอนที่อยู่ด้วยกันแล้ว มันมาออกลายตอนที่อยู่ด้วยกันแล้วเนี่ย
ค่ะ
มันอันตราย
ค่ะก็ท่านเจ้าคุณแนะนำให้พวกเราเนี่ยศึกษานิสัยแล้วก็
ใช่
ดูบุคลิกภาพว่าเข้ากันได้หรือเปล่าแล้วก็ ที่มากไปกว่านั้นเนี่ยก็คือให้ดูว่าเวลา การที่เราจะเลือกเนื้อคู่เนี่ยก็คือเนื้อคู่ของเราเนี่ยต้องดูแลจิตใจคนรอบข้างของเราด้วย
ใช่
เพราะว่ามันคือหนึ่งปัจจัยในการที่ทำให้คู่ของเราเนี่ยอยู่ได้ยาวนานหรือได้อยู่หรือไม่ยาวนานใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ไข่มุก เชื่อเรื่องดวงไหม
เชื่อเจ้าค่ะ
<laughs> หมอดู
เราต้องทำบุญอะไรเจ้าคะถึงจะได้เนื้อคู่ที่ดีท่านเจ้าคุณบอกไข่มุกหน่อย
<laughs> น้องไข่มุกอาจจะเคยไปดูหมอ มีหลวงพ่อเคยพาโยม คนหนึ่งเขามีลูกสาวเขาจะแต่งงานไปดูหมอกับหลวงพ่ออีกองค์หนึ่ง ไปดูเสร็จเขามีแฟนอยู่4 คน ผู้ชายที่เขาจะเลือกมีอยู่4 คน บางคนก็คบลึกบางคนก็ยังไม่ลึกรู้จักกันธรรมดาเอาดวงมาแล้วก็ไปให้หลวงพ่อดู หลวงพ่อก็ดูโอ้คนนี้ดวงไม่สมพงษ์กันนะคนที่หนึ่งเนี่ย มันอาจจะต้องหย่า
ค่ะ
คนที่สองก็ต้องหย่าคนที่สามก็ต้องเลิกล้างประทุษร้ายกันนิสัยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ถูกเป๊ะหมดเลย แต่ละคนเนี่ย4 คน ก็มี
อืม
อีกคนหนึ่งเขาก็ เอาดวงไปหลวงพ่อหลวงพ่อครับ ดูดวง อีกคนให้หน่อยครับว่าเข้ากันได้ไหม
ค่ะ
บอกใช่เลยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยใช่เลยหลวงพ่อบอกใช่เลยปรากฏว่าเป็นดวงของอีกคนหนึ่งที่มาด้วยกันนั่นแหละ
อืม อ้าว
เห็นไหม ดวงเข้ากันนั่นหมายความว่าอย่างไรบุคลิกลักษณะ
ค่ะ
ชะตาชีวิตวันเกิดของมนุษย์เนี่ย มันก็มีความเกี่ยวข้องกันเหมือนกัน แต่ ดวงยังไม่สำคัญเท่ากับ การปรับตัวเข้าหากัน
ค่ะ
ไม่มีทิฏฐิมานะเข้าหากันเหมือนกับ รูปเข้ากรอบ
ค่ะ
จะต้องเจียนต้องตัดหัวมุมอ่ะ
ค่ะ
มันถึงจะได้ฉากจริงไหม
อื
เข้ากัน
ม
50-50 ไม่ได้หมายความว่า ถ้าไข่มุกมีแฟนไข่มุกรักแฟน100%ไม่ได้นะ ไม่ได้
ไม่ได้
ต้อง50แล้วเขามาเติมอีก50
อ
แล้วจะไม่ผิดหวัง
ื ม
แต่ถ้า 100% เมื่อไหร่เนี่ยล้นเลย แล้วจะเสียใจมากเวลาที่ผิดหวัง
โอ้โฮ ดีมากเลยเจ้าค่ะท่านพระคุณใช่ค่ะเพราะว่า
50-50 แปลว่า 100
ใช่ค่ะใช่ค่ะมุกว่าหลากหลายคู่โดยเฉพาะคนที่เด็กๆเนี่ยเวลาเขารักใครเขาเป็นความรักแรกแรกๆใช่ไหมคะตอนที่เรารักเด็กๆเนี่ยเราก็จะทุ่มเททุกอย่างลืมรักตัวเองแต่หรือว่า expect ว่ามันจะแบบ อยู่ด้วยกันตลอดไปแล้วพอผิดหวังปุ๊บเนี่ยคือทุกอย่างพังทลาย มันคือสาเหตุที่หลากหลายคนเวลาเลิกกันแล้วต้องฆ่าตัวตาย
มี
ใช่ไหมคะเวลาเลิกกันแล้วรู้สึกคิดสั้นเพราะว่าเราไม่ได้เผื่อใจอย่างที่ท่านเจ้าคุณสอนพวกเรามาไว้ก่อน
มีเยอะเลย ใช่
ไม่เด็กๆและเยาวชนอาจจะไม่ได้เผื่อใจว่า
เคยอกหักนอนสมไหมล่ะ
ผมผ่านมาแล้วมาซูมที่นี่ไงคะ
<laughs> เหรอ
<laughs> มานั่งร้องไห้ต่อพระประธาน
อ่า
<laughs> ตอนวัยรุ่น
ไม่ต้องอธิบายใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ถ้าน้องไข่มุกบอกว่าโอ้โหเวลาที่มนุษย์ฆ่าตัวตายได้เนี่ยมันเสี้ยววินาทีนะ
ใช่ค่ะ
เสียใจเนี่ยถ้าสติไม่พอ นะ คิดซะว่าโชคดีแล้วที่เขาทิ้งเราตอนนี้ดีกว่าลอยลำไปกลางทะเลด้วยกันกลางทะเลแล้วไปทิ้งกันกลางทะเล
ทิ้งตอน70อย่างเงี้ยแย่เลย
ทิ้งกันตอน70 60มีนะ
อืม <laughs>
50 60 70 มีโยมคนหนึ่งนะเขา
ค่ะ
แต่งงานกับเขารักกับฝรั่งคนหนึ่งตอนเป็นไปเรียนเมืองนอกแต่ เวลาจะแต่งงานเนี่ยมาแต่งกับคนไทยด้วยกันกลับมาแต่ง
อ้าว เหรอคะอืม
70 ปีผ่านไป
ค่ะ
ตอนอายุ80เนี่ยนะมาเจอกันอีกคนเนี่ยซึ่งสามีของคนที่เป็นคนไทยเนี่ยตายไปแล้ว
อ๋อ
คนนี้ก็ไปแต่งงานแล้วภรรยาก็ตายไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> กลับมาเจอกันแต่งงานกันโอ้โหเขาบอกว่า
น่ารักจั ง
สวีทมากเลย
โอ้ยน่ารักจังเลย
<laughs> happy ending
รักข้ามทวีปใช่ไหมคะ
รักข้ามทวีปอย่างนี้ก็มีเป็นืเนื้อคู่
อ
นี่เขาเรียกว่าเนื้อคู่
ค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราได้ความรู้เยอะแยะมากมายนะคะถึงการเลือกเนื้อคู่นะคะว่าเราต้องดูผ่านลักษณะบุคลิกภาพและนิสัยนะคะและวันนี้นะคะท่านเจ้าคุณแนะนำนะคะให้พวกเราเนี่ยรักษานะคะความเป็นเนื้อคู่นะคะโดยการที่1นะคะเราไม่พูดอะไรซ้ำๆเดิมๆนะคะ2นะคะให้ใส่ใจรายละเอียดนะคะเพราะว่ารายละเอียดเล็กๆเนี่ยมันก็คือสิ่งที่ยิ่งใหญ่และทำในทุกๆวันนะคะเหมือนอย่างที่ ตัวอย่างที่ท่านเจ้าคุณได้ยกนะคะไปเมื่อสักครู่นี้ตอนต้นเทปนะคะแล้วก็3นะคะก็คือให้เราเนี่ยพยายามเข้าใจซึ่งกันและกันให้มากนะคะปรับตัวนะคะเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องว่าฉันถูกหรือเธอถูกนะคะแต่ว่าเราเนี่ยมากันคนละครึ่งทางนะคะและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะคุณผู้ชมอย่างที่ท่านเจ้าคุณได้กล่าวไว้นะคะก็คือ เราเนี่ยรักเขา 50% และเขาก็ต้องรักเรา 50% นะคะเพื่อมาเจอกันครึ่งทางนะคะเพื่อจะได้เติมเต็มความรักนะคะของทุกคู่ให้ถึง 100% นะคะเพราะว่าถ้าใครเนี่ยลืมรักตัวเองเนี่ยเป็นจุดบอดที่ยิ่งใหญ่นะคะถึงการที่เราเนี่ยอาจจะไปทำสิ่งไม่ดีกับตัวเองหรือสิ่งไม่ดีกับคนอื่นก็ได้นะคะวันนี้นะคะต้องกราบขอบพระคุณท่านเจ้าคุณมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำไข่มุกนะคะแล้วก็คุณผู้ชมเรื่องการเลือกเนื้อคู่ในวันนี้ค่ะ
ชีวิตนี้น้อยนัก แต่ชีวิตนี้สำคัญนัก พระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ชีวิตนี้แม้มีน้อยนัก แต่ก็เป็นความสำคัญนัก สำคัญยิ่งกว่าชีวิตในอดีต และชีวิตในอนาคต ที่ว่าชีวิตนี้คือชีวิตนี้ คือชีวิตในชาติปัจจุบันนี้สำคัญ ก็เพราะในชีวิตนี้เราสามารถหนีกรรมไม่ดีที่ทำไว้ในอดีตได้ และสามารถเตรียมสร้างชีวิตในอนาคตให้ดีเลิศเพียงใดก็ได้ หรือตกต่ำเพียงใดก็ได้ ชีวิตในอดีตล่วงเลยไปแล้ว ทำอะไรอีกไม่ได้ต่อไปแล้ว ชีวิตในอนาคตก็ยังไม่ถึง ยังทำอะไรไม่ได้ เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่าชีวิตนี้สำคัญนัก พึงใช้ชีวิตนี้ให้เป็นประโยชน์ ให้สมกับความสำคัญของชีวิตนี้
สนับสนุนโดยนครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
ในช่วงธรรมะชิวๆนะคะคำถามจากทางบ้านจะเป็นอะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
การแก้กรรมทำได้จริงหรือไม่ ทำได้จริงครับถ้าหากว่ามีเชือกผูกแล้วก็ต้องแกะออก ถ้าเรากำอยู่แล้วก็แบมือ เพราะอย่างนี้ไม่ใช่ครับคือว่ากรรมในที่นี้หมายถึงการกระทำถ้าเราพูดผิดเราก็พยายามพูดถูกให้ได้ถ้าหากว่าเราพูดไม่สุภาพเราก็พยายามพูดสุภาพนี่เรียกว่าแก้กรรมถ้าหากว่าเราคิดลบเราก็พยายามคิดบวกนี่คือแก้กรรมแล้วเพราะฉะนั้นคนเราอย่าไปจมปลักอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นเหตุให้เราคิดแล้วคิดอีกคิดย้ำๆย้ำๆย้ำย้ำย้ำเป็นเหตุให้กรรมนั้นก็จะเพิ่มขึ้นมัดขึ้นมัดขึ้นมัดขึ้นแล้วก็แก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นการแก้กรรมก็คือการทำในสิ่งที่ดี ไม่ต้องทำสิ่งที่ไม่ดีพูดไม่ดีก็แก้มาการก็แก้มาเป็นการพูดดีคิดไม่ดีก็แก้ด้วยการคิดดีอย่างนี้เรียกว่าแก้กรรม
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์ในวันนี้นะคะก็คือความเชื่อใดที่ถือว่าเป็นความเชื่อตามหลักของพระพุทธศาสนานะคะถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบนะคะสามารถส่งคำตอบกันเข้ามาเยอะๆนะคะเพราะว่าเรามีของรางวัลเล็กๆน้อยๆจากท่านปิยโสภณมอบให้ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้ wat praram9 กาญจนาภิเษกนะคะมีอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะที่เปิดโอกาสนะคะให้พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศไทยร่วมบุญกันได้นะคะก็คือโครงการพิมพ์หนังสือพจนานุกรมภาษาบาลีแปลเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็ส่งให้กับพระนะคะแล้วก็สามเณรทั่วประเทศไทยเลยนะคะถ้าใครสนใจนะคะคุณผู้ชมสามารถติดต่อได้นะคะบนหน้าจอบนนี้ได้เลยนะคะร่วมบุญกันเยอะๆนะคะ วันนี้นะคะในช่วงปัญญาสร้างสุขและทางเทปนะคะมุกเชื่อว่านะคะทุกๆคนเนี่ยได้องค์ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะที่จะไปพัฒนาชีวิตนะคะยังไงก็ขอสรุปเล็กๆนะคะว่าเนื้อคู่เนี่ย ก็คือเราต้องมีบุญบารมีนะคะแล้วก็ศีลเสมอกันนะคะถึงจะเป็นคู่บุญคู่บารมีของเรานะคะแล้วก็ต้องดูทางอุปนิสัยด้วยนะคะให้ดีว่าเข้ากันได้นะคะและที่สำคัญนะคะความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะการที่เราเนี่ยพยายามเข้าใจเขานะคะในตัวตนของที่เขาเป็นเนี่ยก็จะทำให้เนื้อคู่ของเราเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างยาวนานนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราเนี่ยไม่ทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะเพราะว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่ทำให้ความรักนะคะของทุกๆคนยิ่งใหญ่ได้ค่ะสำหรับนะคะใครที่ชื่นชอบรายการของเรานะคะสามารถนะคะติดตามรายการของเราได้ผ่าน Facebook มหัศจรรย์แห่งปัญญาหรือว่าทาง YouTube wat praram9 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วไข่มุกก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ